สวัสดีตอนเช้านะครับทุกคน เป็นไงกันบ้าง สบายดีกันไหม มันเช้ามาก จริงๆก็ไม่อยากจะตื่นเช้าขนาดนี้หรอก แต่ก็อย่างที่ทุกคนได้ยิน เอากันตั้งแต่เจ็ดโมงครึ่งเฮ้ยพูดมันจะดูล่อแหลมไหมบอกว่าต้องบอกว่าเริ่มงานตั้งแต่เจ็ดโมงครึ่ง ผมก็พยายามนอนนะครับ มันก็สุดๆแล้วได้แค่นี้ตื่นมา
I get a survey by email about the uh, customer service you received today. So is there anything else that I can help you with today, Sir Lot?
Um, no, I'm good. I'm good. I'm good. Thank you very much.
All right. Well, again, I apologize if that didn't go through.
รองเท้าของผมผมต้องใจเย็นไว้ก่อน ตอนนี้ผมก็มานั่งเรียบเรียงว่าจะทำอะไรดี ตอนนี้ ดู ผมจดไว้แบบเยอะมาก ผมอันนี้อันนี้ผมเพิ่งจดมาใหม่มานะเอ่อมันเป็นพวก museum ทั้งนั้นเลย ตรงนี้ แล้วผมก็รู้สึกว่ามันมีบางที่ที่ฟรี มีบางที่ที่อ่าไม่ได้ฟรีแต่ว่ามีวันฟรีเหมือนกัน อย่างเช่นเขาเรียกว่า Museum Free Day อะไรสักอย่างหนึ่งประมาณเนี้ยที่เอ่อแล้วแต่ที่นะครับมี museum เยอะมาก ซึ่งเราต้องเช็ค ของผมเห็นที่หนึ่งตอนนี้ผมก็กำลังเรียบเรียงอยู่อ่าผมเห็นอันนี้ The Getty Center ตอนแรกผมเห็นว่ามันแบบเอ้ยมันคงไม่มีอะไรมากมั้งแต่แบบพอเข้าไปดูในเว็บไซต์ของเขาดูนี่ดิคือแบบมันจุดจุดเดียวใน name ใน map แล้วก็เก็บเป็นชื่อมาเลยนะ มันเหมือนกับเฮ้ยมันใหญ่มากเลยดูดิ เดี๋ยวนะ ผมเข้ามาตรงนี้ visit ที่ผมเข้ามาตรงนี้มันก็จะเป็นสองส่วนนะวะ The Getty Center กับ The Getty Villa ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ยังงงกับตรงนี้อยู่สมมติว่า เราจะไปที่ที่นี่มันเหมือนกับว่าเฮ้ยอันนี้ฟรี ไม่ต้องใช้ ticket อะไรสักอย่าง แต่อันนี้เหมือนจะฟรีเหมือนกัน แต่ว่าอาจจะต้องจอง อืม ผมกำลังกำลังดูอยู่ว่าวันนี้จะจัดการไปที่ไหนดีแล้วก็ไปเลยไหม เพราะผมก็กำลังคิดอยู่ว่าเอ้ยหรือว่าจะไปอีกที่หนึ่งเอาว่าไงก็ตามแต่เดี๋ยวผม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 จะบอกอีกทีหนึ่งผมอาบน้ำก่อนแล้วก็ลองคิดไปเรื่อยๆ เห็นไหม นั่นแหละคือเหตุผล สรุปวันนี้คืออย่างนี้ครับผม ผมจะไม่ไป train ในวันนี้ แล้วก็จะไปที่ The Getty Villa ผมทำการจองที่เรียบร้อยแล้ว มันจะมี The Getty Villa กับ The Getty Center มันซึ่งมันไม่ได้อยู่ที่เดียวกันผมเพิ่งรู้ ก็จองเอ่อบัตรไปแล้วฟรีตอนบ่ายสามตอนนี้มันประมาณบ่ายสองคิดว่าจากนี้ไปน่าจะไม่เกินครึ่งชั่วโมงเอ่อก็เป็น day off นะวันนี้ แล้วพรุ่งนี้ก็ค่อยไป train lake ทีเดียวเลย อากาศดีๆแบบนี้ เอ้ย จะบอกว่าดีก็ไม่ใช่ ก็โอเคอยู่ ไม่ถึงกับร้อนไม่ถึงกับหนาว เอาเป็นว่าดีๆแบบนี้ จะไม่ไปทำอะไรก็คงจะเป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้น เดี๋ยวไปเจอกันที่ The Getty Villa ผมยังไม่ค่อยรู้อะไรมากกับที่นั่น เพราะยังไม่มีเวลาศึกษามากแต่ว่าจะไป แล้วก็จะไปรู้พร้อมๆกันนี่แหละ
Two hundred yards, keep left, then take the highway. After eight hundred yards, take the exit right.
ฟังมาเขาจะเช็คว่าเราได้จองมาก่อนหรือเปล่าครับ ผมก็โชว์ให้เขาดู อ่า ที่ผม ticket ที่ผมจัดมา ค่าจอดรถสิบห้าแต่ว่า credit card ได้อยู่นะ ให้เข้าไปเนาะสิบห้าแต่ว่าฟรีเข้านั่นแหละ แต่ยังไงก็อย่างที่บอกต้องยังไงก็ต้องจองมาก่อน ผมเอาใส่มือถือมาได้ ไม่มีปัญหา เราไม่ต้องถึงกับต้องปริ้นมา ให้ผมแนะนำจอดข้างนอกนู่นเลย แล้วก็เดินเข้ามา น่าจะโอเคนะ เพราะว่าเข้าฟรีแต่เสียค่าจอดรถสิบห้าบาท ไม่รู้เป็นยังไงแต่ผมเข้ามาแล้วเนี่ย อันนี้คือข้างหน้าที่ผมขับรถเข้ามาเพราะผมจอดรถตรงนู้น พอเข้าใจเนาะ เห็นไหมเป็นทะเลเปล่า ว้าว ผมไม่รู้ว่า beach อะไรวะไม่ไม่น่าใช่ซานตาโมนิกานะ ผมไม่คิดเป็นอย่างนั้นไม่เป็นข้างหน้า คนอ่านักท่องเที่ยวเยอะเหมือนกันนะครับ คนเอเชียก็เยอะเหมือนกัน วันนี้เป็นวันพฤหัสแล้วก็เห็นคนมาเยอะพอสมควร รู้ได้ยังไงอ่ะ ผมไม่ค่อยรู้เลยมากเลย เดี๋ยวผมไปถามข้างหน้าก่อนดีกว่า สรุปเดินเข้ามาไม่ต้องบอกอะไรเขาเลย อันนี้เป็นอ่า map นะครับ แล้วก็ information หลายๆอย่างอยู่ตรงนี้เห็นไหมเราอยู่ตรงนี้ใช่ปะเมื่อกี้ผมเดินไปตรงนั้น เห็นปะแล้วผมชี้ว่าผมเลยข้างหน้า beach อยู่ตรงนี้ อันนี้เหมือนจะเป็นที่จอดรถไงไม่รู้ว่ะอ่าเห็นปะเดี๋ยวมันจะเป็นอย่างนี้ มันจะเดินเข้าไปนะ เห็นปะไปเดี๋ยวไปดูพร้อมๆกัน ตอนนี้ผมอยู่ชั้นสองแล้วนะครับ รู้สึกจะมีสองชั้น ขึ้นลิฟต์ขึ้นมาตรงนั้นแล้วผมก็เดินมาตรงนี้วันนั้นจะเป็นฝั่งข้างล่างชั้นหนึ่งผมคิดว่าจะเป็นแบบประมาณตรงนี้นะ ในความคิดของผมนะ <laughs> ยังไม่แน่ใจเหมือนกัน อ่า museum นี้ผมรู้สึกว่ามันจะเป็นหลักๆจุดใหญ่ๆ คือจุดใช่ไหมสีอะไรวะเนี่ยตรงนั้นนั่นแหละ สีส้ม First floor second floor เฮ้ย เราไม่เท่านั้น มันจะมีแบบว่า มีทัวร์เขาจะมี เป็นเวลาเวลาไปเห็นป่ะ เนี่ยตอน สามจุดสามศูนย์ มีการเล่นทัวร์ ผมไม่รู้ว่า ต้องจ่ายเงินหรือว่าต้องทำอะไรหรือเปล่าคิดว่าไม่น่าน่าจะมีเขาน่าจะเป็นแบบว่ามีไกด์เป็นช่วงเวลาเวลาก็ไปรวมกันตรงนั้น คิดว่าจะประมาณนั้น ไปดูดิ สวยงามเป็นอะไรที่โรมันมาก อ่าคาเฟ่อยู่ตรงนั้น อืมอ๋อโอ้ผมไปตรงนั้นว่ะ อันนี้คือตึก อันนี้คือตึกสีส้มๆที่ผมบอกนั่นเอง คิดว่าจะเป็นยังไง อันนี้คือตึก อันนั้นไม่ถึงกับใหญ่มาก เดี๋ยวผมจะเดินไปตรงนั้นแล้วกันนะนี่ไหม นี่เป็นคาเฟ่อันนี้ค่อยอาจจะไม่ค่อยมีอะไรมากอันนี้เป็นตึก ตึกหลักของเขา สรุปก็คือ เฮ้ยเดี๋ยว ผมเดินขึ้นไปตรงนั้นก่อนดีกว่า อ้าว มันขึ้นไปไม่ได้ แต่ไม่เป็นไร ตอนนี้อยู่ตรงนี้ เห็นไหมครับ เป็น auditorium นะ ผมน่าจะเป็นประมาณ theater แถวนี้นะ นี่นี่นี่ อยู่ประมาณนี้ ใช่ไหมครับ คาเฟ่อยู่ตรงนี้ อ่า อันนี้คือจุดหลักที่ผมบอก แล้วก็ ยาวๆแล้วก็เป็นทาง ผมไม่รู้เรียกอะไร garden หรือเปล่า แต่ผมจะไปตรงนี้ก่อน นี่นะ ผมจะเดินไปนี้นะ ตรงนั้น ชัดเจน let's go นั่นเป็นเหมือนเป็นบ้านนะครับ อาจจะเป็นบ้านส่วนตัวของใครสักคนหนึ่ง อ่า ตรงนี้ใน map เป็นเขาบอกว่าเป็น north parking แต่เขาไม่สามารถให้คนทั่วไปเข้าไปได้ สรุปคือที่นี่ก็ไม่ได้ใหญ่มากจริงๆเลย นะ นี่น่าจะไปทางอ่า parking lot เพราะฉะนั้นผมก็คงจะต้องเข้าไปใน museum ตรงนี้ แล้วแหละ ว้าว เห็นการเขาเรียกว่า security ที่นี่ป่ะคือทุกที่นั่นแหละครับผม คือถ้าเกิด ถ้าเป็นอาชีพที่แบบว่า ได้เงินเดือนเยอะมากขนาดไหนก็ตามนะคือถ้าเกิดมันมากมากก็อีกเรื่องหนึ่งแต่เกิดมากขนาดประมาณนึงก็ตามผมไม่ค่อยอยากจะทำเลยอะ แต่ว่าไงก็ไม่ได้อย่างเช่นอย่างนั้นเนี่ย โคตรน่าโคตรเบื่อเลยนะเว้ยแบบยืน แล้วก็ดู เดินไปเดินมาดูของเดิมๆชีวิตมันเศร้ามากเศร้าเกินไปปะเนี่ยแต่บางคนอาจจะชอบก็ได้นะแบบว่า เงินดี งานง่าย ง่ายไปหน่อย ไม่รู้เหมือนกันว้าวดูนี่ ว้าว ใช้ได้เลยมันก็จะใหม่มากนะครับ มันก็จะใหม่มากเดี๋ยวเดินไปดูห้องอื่น ดีกว่าแบบว่าการจัดการเขาดีพอสมควร ผมเป็นคนหนึ่งนะครับที่ชอบเรื่องของอียิปต์มากๆแล้ว อันนี้คือมัมมี่ ห้องนี้เป็นห้องที่แบบ สุดยอดด้วยเหรอ คือว่าเป็นของจริงว่ะ มีรูปหน้า มี paint เห็นปะ เขาบอกว่ามันจะเป็นแบบว่าผสมกันอียิปต์กับโรมันที่นี่ชื่อของคนนี้คืออันนี้ ผมอ่านไม่ออก เขาว่าอันนี้ค่อนข้างแรครับ หายากเหมือนกันตั้งแต่ยุค nineteenth century เขาคิดว่าคนนี้ จะอายุประมาณยี่สิบกว่าปีตอนเขาตาย เป็นอะไรที่แบบว่าอียิปต์อะไรที่แบบว่าคนเชื่อในเรื่องของชีวิตหลังความตาย นะครับแล้ววันนี้ก็ดูดิ โอ้ชื่อเขาอยู่ตรงนี้ น่าสนใจมากพอสมควรเขาจะเอาแบบว่า ตับไตไส้พุงออกไปหมดแล้วก็สมองด้วยนะครับ ก่อนที่จะผสมอันนี้แต่ว่านี่ค่อนข้าง หาไม่ค่อยได้เพราะว่าเขาจะเอาเหมือนนก เข้าไปด้วยเพราะเขาเชื่อในเรื่องของอะไรสักอย่างไม่รู้ มีรูปหน้าคนด้วยดูดิ ว้าว Pretty awesome.
Somewhere far this.
Could be in a, a stereotypical English R U.
Yeah.
Like thirty-seven out of seventy, it's like
Oh, yes.
ว้าว สุดยอดมากเลยอ่ะผมว่าห้องนี้เป็นห้องที่สุดยอดมากเลยของที่นี่ ดู ดูกันให้ชัดๆดูกันให้ชัดๆผมว่านี่ของจริงว่ะ โอ้ ตาย นี่คือโครงกระดูกของเขา ผมว่าเขาไม่น่าจะแกะออกมานะน่าจะ สแกนเอาหรือเปล่าไม่รู้อะ ยาวไปตรงนั้นเมื่อกี้ที่ผมเขาไม่ให้ถ่ายรูปนะครับน่าจะถัดมาจากห้องมัมมี่ตรงนั้นนะนะ ผมแต่ผมกดไปหลายรูปแล้วเหมือนกันแต่ไม่เป็นไร ตอนนี้ผมเดินลงมาอ่าชั้นล่างมันกับจะหมดแล้วนะเพราะอากาศหนาวเหมือนกันนะเนี่ย ต่อจากนี้เดี๋ยวผมจะไปตรง อ่าสวนของเขานะครับไม่ใช่สวนตรงนี้นะนี่คือสวนตรงกลางมันจะมีสวนตรงนึงที่มันยาวๆไปถูกปะ เฮ้ยแต่รู้สึกว่ามันจะมีสวน ข้างหลังด้วย อ่าเดี๋ยวนะ อ้าว พอได้ แต่ไม่ค่อยมีอะไรมาก ขนาดนั้น เดี๋ยวผมจะเดินไปตรงสวนข้างหน้ากันแล้วกันนะครับแป๊บนึง ดูนี้สิ ว้าวสวยมากนะ แต่อาจจะไม่ดูแบบว่าละเอียดขนาดนั้นนะครับไปถึงว่างานของเขา นี่เป็นงานวาดก็ไม่อาจจะไม่ละเอียดมากขนาดนั้น แต่ก็ใช้ได้ตรงกลางมันควรจะเป็นน้ำแต่ว่าตอนนี้มันไม่ใช่แล้วทำไมถึงทาสีอะไรแบบนั้นผมไม่รู้ว่า มัน คงไม่ใช่อันเก่าเนี่ยคงไม่ใช่ของเก่าน่าจะของทำขึ้นมาเพื่อให้มันเหมาะแมทช์กับ สิ่งของที่เขา เอ่อมีอยู่ที่นี่ นะครับเดี๋ยวผมชอบนี่มากเลย ว้าวหินอ่อนใช่ไหมเขาเรียกเรื่องหินอ่อน ทุกอย่างมาเป็นหิน ดู ต้นปาล์ม การแต่งสวนสวยงามมากนะ แต่ถ้าเกิดไปทำที่ไทยทำไม่ได้ครับผม ร้อนละอุ ไม่ผมว่าไม่แน่ๆพังเครื่องพังแน่นอนประเทศไทย ประเทศไทยมันควรจะเป็นไม้นะผมถูกครับ มันจะมีแบบว่าบ้านไม้ไทยนะเก่าๆนะแต่ว่าเดี๋ยวนี้ทำมันก็คงจะลำบากหน่อยนะ เพราะอากาศมันร้อนจริงๆผมพอเข้าใจเลย ตอนนั้นผมผมแบบว่าอ่าตอนผมเพิ่งกลับมาจาก กลับจากประเทศอะไรจำไม่ได้แล้วแต่ว่าคือลงไปที่ประเทศไทยก้าวเดียวออกจากประตูของสุวรรณภูมิก้าวแรกเลยครับ อากาศตูม จำได้เลยอากาศร้อนผางเข้ามาข้างหน้าแต่ทำไมทำไมที่ นี่มันอากาศแบบว่า ผมว่าให้ประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อากาศดีมากนะครับ แคลิฟอร์เนีย สุดยอดเลย ก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับผม ถ้าเกิดถามว่าจะแนะนำมาไหม มากถึงมากที่สุดนะครับ เพราะมันฟรีด้วย ถ้าเกิดมาหลายคนขึ้นรถคันเดียวกันมาพัก สิบห้า บาท สิบห้า บัค ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรมาก อันนี้คือชื่อ The Getty Villa อ่ามันมี The Getty Center ซึ่งมันอยู่แยกกัน ไม่ได้อยู่ทางเดียวกันนะ ลองเช็คดูดีๆ แต่ก็จะมาที่นี่อย่าลืมจองก่อนนะครับผม อะไรที่วันนี้เราเห็นก็แบบอะไรที่สุดยอดมากนะ แต่ว่ายุคกรีก เป็น ของหลายอย่าง มัมมี่นั้นผมก็อย่างที่เห็นผมก็ชอบมากเลย ก็ตอนนี้มันประมาณเกือบห้าโมงแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็คงจะ ไปกลับบ้าน แต่ว่าจะไปซื้อของ เข้าบ้านก่อนซื้ออาหารมาทำกินที่บ้านก่อน ก็คงไม่มีอะไรมากวันนี้คงจะจบเป็นเท่านี้ พรุ่งนี้จะมีอะไรหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกัน ยังไงลองติดตามชมดูแล้วกันเนาะ อาจจะไม่มีอะไรมาก แต่พรุ่งนี้ leg day แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ พรุ่งนี้จะไป train ร้อยเปอร์เซ็นต์ วันนี้พักเต็มที่ พรุ่งนี้จัดหนัก โอเควะ เอาว่าตามนั้น เอาว่าตามนั้น งั้นยังไงค่อยว่ากัน ทุกคน โชคดี แบตจะหมดแล้ว ไป